อันนี้งานที่เราไสออกมาได้นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะไสไม้หนานะครับ ต่ำสุดนะครับ ได้ถึงขนาด สี่จุดห้า มิลนะครับ ซึ่ง นี่นะครับไสออกมา เรียบเนียนนะครับ ไร้เสี้ยน นะครับ เนียนมาก ไม่ต้องขัด สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอนำเสนอเครื่องไสไม้รุ่น MB สิบสาม นะครับ เครื่องไสไม้รุ่น MB สิบสาม นะครับ สามารถไสไม้หน้ากว้างได้ถึงขนาด สิบสาม นิ้ว สามารถไสไม้หนาสูงสุดได้ถึงขนาด หก นิ้ว มอเตอร์ขนาด สอง แรงม้า ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สามารถที่จะเสียบไฟบ้านใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ เครื่องไสไม้รุ่น MB สิบสาม นะครับ เป็นเครื่องไสไม้นะครับ ที่สามารถไสไม้หน้ากว้างนะครับ ได้ถึงขนาด สิบสาม นิ้ว สามารถไสไม้หนาสูงสุดนะครับ ได้ถึงขนาด หก นิ้ว มอเตอร์ขนาด สอง แรงม้า ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ รุ่นนี้มีหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีนะครับ ในหลายๆอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ข้างบนนะครับมีลูกกลิ้งพาไม้นะครับ เวลาที่ เราไสไม้ไปนะครับ หากเป็นไม้ที่มีลักษณะที่ใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะส่งไม้กลับนะครับ มีลูกกลิ้งพาไม้นะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเบา รุ่นนี้นะครับ มีตัวปรับตั้งระยะในการไสนะครับ สามารถที่จะปรับตั้งระยะได้ตั้งแต่ขนาด ห้า มิลนะครับ จนถึงขนาด สามสิบ มิลนะครับ สะดวกยิ่งขึ้นในการไสไม้ ด้านหน้านะครับ มี นี่นะครับ มีสเกลบอกนะครับ ในการที่ตั้งระยะในการไส นี่นะครับ ตัวพื้นเป็นหินอ่อนนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความลื่นในการไส ได้ดียิ่งขึ้นนะครับครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองไสนะครับ อันนี้เป็นไม้ ตัวนี้เป็นไม้เต็งนะครับ ซึ่งจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะไสไม้เนื้ออ่อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หากว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เราก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งหากเราใช้รุ่นนี้ไสนะครับ ก็สามารถที่จะไสได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเปลืองใบหน่อยนะครับ และเดี๋ยวเราจะทดลองไสเลยนะครับ เดินนั่งร้องไง อันนี้งานที่เราไสออกมาได้นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะไสไม้หนานะครับ ต่ำสุดนะครับได้ถึงขนาด สี่จุดห้า มิลนะครับ ซึ่ง นี่นะครับไสออกมา เรียบเนียนนะครับ ไร้เสี้ยน นะครับ เนียนมาก ไม่ต้องขัด จะมาทดลองไส ท่อนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานที่เราไสออกมาได้นะครับครับ ช่างครับเชิญเลยครับ หากท่านที่สนใจเครื่องไสไม้รุ่น MB สิบสาม นะครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ เราจัดส่งให้ฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทาง สอบถามข้อมูลนะครับ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ สนใจสั่งซื้อก็สามารถที่จะลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลงไว้ที่คอมเมนต์หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องไสไม้ของ Monte นะครับ สามารถที่จะใส่ไม้หน้ากว้างได้ถึงขนาด สิบสาม นิ้ว ใส่ไม้หนาได้ หก นิ้วนะครับ คุณภาพเหลือๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ